สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับสวัสดีครับโอ้โหนี่มากันแล้ว ฮะ แหมเป็นลูกเลยนะดำนะ ฮะ ฮะมึงอยู่เป็นเหมือนกันนะมึงอะนะฮะ มึงอยู่เป็นนะมึงอ่ะ อือหือ ฮะ ใช่ไหม อยู่เป็นเหมือนกันนะมาไหนมา ฮะไอตัวเล็กมานี่มา มา อือหือเล่นน้ำกันมาเลยนะนะมึงอ่ะฮะ ใช่ไหม โอ้โหดูสิเนี่ย ไอ้ตัวเล็ก ฮะ มานี่มา เร็ว อือหือ เล่นน้ำกันโอ้โหเป็นไง อันนี้มา ดูสิเนี่ย ฮะ ไหนที่อยู่ที่อยู่ตรงไหนเนี่ยนะ ฮะ อ่า ที่อยู่ตรงไหน ไหนมานี่มา มานี่มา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 โอ้โหดูสิเนี่ยหูนี่ลี่เลย หูนี่ลี่เลย อืม อืม เสือเสือไปไหนละเสือเนี่ยฮะเสือไปไหนละ เสือไปไหนแล้ววะ เล่นไปทั่วเลยเสือ เสือไปไหนแล้ววะ อ่ะ นี่นะครับอาณาจักรนะครับโอ้ยเสือ เสือนี่ไม่ให้จับอยู่ตัวเดียวเนี่ย อืม มันอะไรกันอีกแล้วนะบ้านหลังนู้นน่ะ ฮะ อะไรกันอีกแล้วนะ อืม อืมอืม อืม โอ้โหมันเล่นน้ำก็อยู่ตรงนี้นี่เอง เล่นน้ำก็อยู่ตรงนี้นี่เอง อืม ฮะ อืม อะไรล่ะไอ้ดำ ฮะ นี่นะลองไว้นะให้หมานะครับ เออเดี๋ยวมันหิวก็มากินเอง <coughs> กินได้เล่นได้นะลองไว้กำมังหนึ่ง นี่ ไอตัวนี้เล่นเพลินละอือหือ น้ำล้นละ อืม โอ้ อืม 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 อืมอืม ไปไหนกันหมดโอ้โหไอตัวนู้นไปนู่นแล้วนะ ฮะ ไอเป๋ อะ โอ้โห มันเดินข้ามไปแล้วเป๋ก็ไอ้ดำ ฮะ ไปแล้ว เย้ไปนู่นมานี่ มานี่ มา กลับมา มานี่ อือหือ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไอ้ นี่มัน หนีหน้าดูเลยนะเนี่ยไม่ให้จับเลยนะเนี่ย ไปแล้ว อือหือนู่น อือ อ่ะ นี่นะครับ เอฟ ซี นี่คือบรรยากาศนะครับช่วงเย็นเนาะ หมาน้อยสองตัวนะเล่นกันดีแล้วคราวนี้ อืม โอ้โห หยอกกันแล้ว อืม
เอาเข้าไปแล้วขี้เยี่ยว
เออให้มันมาอยู่ข้างนอกนี่แหละ
เออ
มันมีที่กว้างอยู่แล้ว
มันจะกิน
นี่นะ วิ่งไปทั่วนะไอ้ตัวเล็ก อือหือ อืม ไม่ต้องตามไป รู้เปล่า เออ นมเดิมเนี่ยไม่เหลือแล้วเนี่ยเห็นหรือเปล่าเนี่ยฮะ อือหือ อือหือ ยังไงมานี่ อ่ะอือหือ อือหือ อืม อืม มากินมากินมาดูสิโอ้โหนะ โอ้โหดำไม่ฟาดไม่เหลือนะดำตอนนี้โอ้โห เป็นไง นี่คือดำ อะ อือหือนะดำ งานนี้ดำบอกว่าหวานกรอบ อ่า ฮะ อือหือนี่ดำบอกว่า สุดยอด อ่ะ ดำบอกว่าคอ free size ว่างั้นเถอะได้ทุกอย่าง ขอให้กินแล้วไม่มีปัญหากับสุขภาพดำจัดให้ นี่เป็นไงแต่ตัวนี้ไม่สนใครทั้งนั้นนะครับนี่ เล่นกันอย่างเดียว นะ เล่นกันอย่างเดียวไม่สนใจ อิ่มแล้วก็ไม่เอาแล้วนะ อืม อิ่มแล้วก็ไม่เอา นี่นะครับ เอฟ ซี มาดูนะครับว่าเด็ก เด็กๆชอบเล่นน้ำนะ ลองไว้ให้นี่ไม่มีปัญหาเลยนี่ ในกำมังนี่แน่นอน เห็นนะ อ่า เป็นไง อิ่มแล้วสิดำฮะ อิ่มแล้วสิ นี่นะโอ้โหเป็นแม่เลยนะเป็นแม่ลูกกันเลยนะ เออ อ่าแม่บุญธรรมนะก็อันนี้ก็ลูกบุญธรรมนะเนี่ยนะ เออแม่บุญธรรมกับลูกบุญธรรม นะ เออ อย่าไปรังแกชาวบ้านเขาล่ะแม่บุญธรรมอ่ะนะ อืม นี่นะ สุดยอดนะตอนนี้ อ่ะคลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ